ไอ้แมนไอ้แมนอะไร พี่จับ
อะไรนะ
พี่จับพี่จับกู
เออท่านกำนันครับ ผียังไม่ได้จับท่านแต่ท่านจับผี
เฮ้ย
กูกลัวกูพูดผิดจังเลย
เฮ้ย
โยนโยนเข้าที่ซะด้วย
ยายสายตายแล้วเงินกูทำไงอ่ะ
เศรษฐีแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องเงินนี่เดี๋ยวเอาไว้คุยกับลูกชายเดี๋ยวผมขอเก็บศพแม่ก่อนนะครับ
ทำไม เก็บไปก่อนเลย
แม่แม่แม่ไปตายข้างในไป
ตอนนี้มึงคุยกับศพได้เลยนะเนี่ย
พ่อผมเนี่ยสับปะเลอ
แล้วแม่
สับประหลาด เอาแม่เดินสิแม่ แม่ยืนตายได้ไง แม่สาย
เฮ้ย
เดี๋ยวคุยกับลูกชายเขาเลยครับ
เรื่องเงินว่าไงเรื่องเงิน
แผน
แกใจเย็นๆหน่อยท่านกำนัน
มันเย็นไม่ได้
แผนเว้ย
ก็รู้ว่าเงินของแกก็เขายังไม่มีตังค์จะให้ทำไงเนี่ย
เอาแล้วมันกู้ไปได้ไง
ไอ้แผน
ก็ใช่ไงก็เขาไม่มีตังค์เขาเดือดร้อนเขาต้องกู้แก
ไม่ได้มันต้องเอามาเลย
แล้วแกก็ไปเก็บบ้านอื่นกันดิ
เฮ้ย แผน
ไปเก็บเก็บที่นี่ก่อนไปผ่านทางนี้
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เศรษฐีมาบ้านเรา มาทวงตังค์แม่เราแล้วเราไม่มีให้ไปบอกผัดเขาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจัดการเรื่อง
ใจเย็นเศรษฐี
จัดการเรื่องศพแม่อยู่เลยครับ
แกจะโมโหทำไมเนี่ย
พี่แผน
เกสร
มีเรื่องอะไรเอะอะโวยวายจ๊ะ
พอดีว่าท่านเศรษฐีนะเขามาที่บ้านเขามาทวงหนี้แม่สาย
จ้ะ
พี่นะขอผัดไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมพี่เลยไงเกสร
ฉันไหว้ด้วยจ้ะเออ
เอาใครไหว้แกคุยนู่น
ท่านเศรษฐีฉันไหว้ด้วยจ้ะ
ไหว้พระเถอะ พระ
อุ้ย
เฮ้ย ว้าให้ตายเถอะวะ คนอะไรเนี่ยสวยขนาดนี้ นี่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอเลย
จ้ะ สวัสดีจ้ะหนูหนู หนูหนูชื่อหนูหนูชื่อเกสรจ้ะ
เออ
เกสร
จ้ะ
โอ้โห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 
ดีนะกูจองผ้าห่มไว้อะ
ทำไม
หมอนมึงเอาไปนอนเลย
ทำไม ทำไม
เออ
เกสร
จ้ะหนูชื่อเกสรจ้ะ
ฉันมาทวงเงินกับยายสาย
คือว่า
เสียงแค่เป็นอะไรเศรษฐี
ที่ที่เกสรมาเกสรจะมาขอผัดผ่อนหนี้สินที่แม่สายติดเอาไว้นะจ๊ะขอผัดไปก่อนได้ไหมจ๊ะเดี๋ยวจะหา
อุบะ ถ้าเรื่องเงินไม่ต้องคุยกับฉันเลย
เก่งไปหมดทั้งตัว
เดี๋ยวฉันให้เรื่องเงินน่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวค่าศพฉันก็จัดการให้
จริงๆเหรอจ๊ะพี่แผนขอให้ผัดผ่อนก่อนได้จ้ะ
แค่นี้ทำชกกลด้วยเศรษฐี
เอาอย่างนี้
จ้ะ
หนี้สินทั้งหมดฉันยกให้เลย
เฮ้ย
จริงๆเหรอจ๊ะ
ขอบคุณครับท่านเศรษฐี
เออเศรษฐี
เศรษฐีแกใจเย็นขนาดนั้นเลยเนี่ย โอ้โหหัวสั่นดิ๊ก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 
โอ้โห
เศรษฐีเขา
เศรษฐี
เขาเป็นสันนิบาตด้วยเหรอจ๊ะ
นุ่นมันหายากนะโอ้โห
โอ้ บัตร
จ้ะ
แกเป็นอะไรกับยายสาย
โอ้โห
หนูหนูชื่อเกสรหนูเป็นลูกสาวแม่สายเป็นเมียพี่แผนจ้ะ
ฮะ เอาตังค์กูมา เอาตังค์กูมา เอาตังค์มา
เอ่อ
เอาตังค์มา
เมื่อกี้บอกว่าผัดผ่อนก่อนได้ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เศรษฐีครับไหนว่าเศรษฐีบอกว่ายกให้แล้วไงครับ
ไม่ได้
งั้นขอสักเจ็ดวันได้ไหมครับผมจะ
เจ็ดวัน
ได้ไหมจ๊ะ
รีบทำงาน
ก็ไม่ได้
เศรษฐี
หาเงินมาให้เร็วที่สุดเลยครับ
ไม่ได้ไอ้พันครับในเมื่อมันไม่มีเงินให้มึงจับไอ้แผนกลับบ้านกู
ขอสักเจ็ดวันนะครับ
เดี๋ยว
เอาละครับ
เดี๋ยวพี่แผน
ไอ้พันจับไอ้แผน
ขอร้อง